การไปถึงจุดหมายปลายทางสำหรับใบตอง มันแทบไม่มีความหมาย หากระหว่างทางไม่ได้เรียนรู้ ไม่ได้เข้าใจ และหากชีวิตคือการเดินทาง ระหว่างทางสำคัญพอๆกับจุดหมาย พร้อมหรือยังที่จะก้าวออกไป Go
Corolla Altis. So excited. What's yours?
ตอนนี้เวลาประมาณ 6 โมงเช้าค่ะ ใบตองนะคะ เริ่มการเดินทางครั้งใหม่ค่ะ มุ่งหน้าไปสู่ทริปภาคตะวันออกใช้เส้นทางถนนสุขุมวิทค่ะ ซึ่งถนนนี้นะคะก็เป็นเส้นหลักค่ะที่ใช้ในการเดินทางไปสู่ภาคตะวันออกของประเทศไทย ผ่าน 6 จังหวัดด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสมุทรปราการ ฉะเชิงเทราชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็ตราดค่ะ แล้วจุดหมายแรกของใบตองในวันนี้นะคะนั่นก็คือฉะเชิงเทราค่ะ แต่เขามีอีกชื่อนึงนะคะที่ชาวบ้านเรียกกันค่ะว่าเมืองแปดริ้ว ที่นี่เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว โดยเฉพาะปลาช่อนค่ะ ตัวใหญ่มากบั้งปลานะคะ ออกมาได้เป็น8ริ้วนี่แหละค่ะก็เป็นที่มาของชื่อว่า8ริ้วนะคะ ใบตองจะมาพิสูจน์ค่ะว่าปลาช่อนเนี่ยยัง8ริ้วหรือเปล่าถึงแล้วค่ะใบตองนะคะก็อยู่ข้างๆบ่อเลี้ยงปลาช่อน8ริ้วเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยเขามีทั้งบ่อเลี้ยงปลาช่อนแล้วก็บ่อเลี้ยงปลาสลิดเลย และที่พิเศษไปกว่านั้นค่ะเขากำลังวิทย์ปลาจ้า ไปดูกันดีกว่าว่าเขาวิทย์ปลากันยังไง
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่แหลม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แหลมเป็นเจ้าของบ่อที่นี่ถูกไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ
หนูสนใจปลาช่อนค่ะพี่แหลมอยากเห็นปลาช่อนตัวใหญ่ๆค่ะ
ณปัจจุบันเนี่ยปลาช่อนใหญ่จะหายากไม่เหมือนสมัยก่อนย้อนหลังมาสัก30ปีเนี่ยธรรมชาติดี
ค่ะ
น้ำดีปลาช่อนก็จะตัวใหญ่มากปัจจุบันเนี่ยพวกสารเคมีพวกอะไรเนี่ยมันเยอะ
อ๋อ ค่ะ ปัจจัยหลายๆต่างหลายๆอย่างมันเยอะ
มันเยอะมาก มันก็ทำให้ปลาช่อนเนี่ยไม่เจริญเติบโตดี
ขนาดก็เลยเล็กลง
ถูกต้อง
งั้นอย่างนี้ดีกว่าค่ะพี่แหลม
ครับ
เดี๋ยวจะไปจับปลาช่อนกันค่ะแล้ววันนี้ให้พี่แหลมบ้างให้ดูเลยค่ะว่าจะได้กี่ริ้วจะ8ริ้วหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ได้รู้กันค่ะ
ใช่ <chuckles>
ตอนนี้เนี่ยอย่างที่เสียงดังๆที่เราเห็นเนี่ยนะคะก็จะเป็นเครื่องสูบน้ำค่ะเจ้าเครื่องนี้นะคะก็จะทำการวิทย์ปลาขึ้นมาพร้อมทั้งปลาแล้วก็โคลนค่ะก็ตรงกลางนะคะก็จะเป็นที่พักค่ะเพื่อที่ว่าจะทำการคัดเลือกปลาต่อไปเพื่อที่ว่าจะนำไปสู่ตลาดไปขายแล้วก็ไปกินนั่นเองค่ะ ใบตองว่านะคะหลายๆคนเนี่ยไม่เคยเห็นหัวปลาสลิดแน่นอนอย่างใบตองเองเนี่ยก็กินแต่ที่มันตากแห้งแล้วแล้วก็ไม่มีหัวแต่วันนี้นะคะเราจะได้เห็นหัวปลาสลิดว่าหล่อหรือไม่หล่อทำไมเขาถึงต้องตัดหัวมันทิ้งเดี๋ยวหยิบมาดูค่ะอ๋อนี่ไงหัวของปลาสลิดเห็นไหมคะเป็นลักษณะเป็นสามเหลี่ยมปกตินะคะที่เขาตัดหัวปลาสลิดนะคะเพราะว่าเป็นการถนอมอาหารวิธีการถนอมนั่นก็คือการตากแห้งโดยการหมักเกลือค่ะเพราะว่าเกลือนะคะมีคุณสมบัติค่ะในการดูดน้ำออกมันถึงได้เป็นการถนอมอาหารนะคะเป็นวิธีดั้งเดิมค่ะตอนนี้นะคะใบตองรู้สึกสงสารน้องมากค่ะเดี๋ยว เอาไปปล่อย อากาศสดชื่นเนาะ ตรงนี้นะคะหลังจากที่วิทย์ปลาตรงนี้ก็จะมาคัดอีกทีนึงค่ะเพื่อที่ว่าจะส่งต่อไปยังตลาดก็จะเลือกปลาเนี่ยค่ะใส่ตะกร้าค่ะ
ตะกร้าคัดปลา
โอ้โห
นี่ตัวกี่โลได้เนี่ย
ใหญ่มากจริงค่ะเห็นไหมใหญ่กว่าแขนหนูอีกปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนโอเค
อือฮึ
งั้นเดี๋ยวให้พี่แหลมไปบ้างปลาช่อนให้ดูเดี๋ยวค่ะไป นี่ก็ป้าสำเนียงจะเป็นคนมาทำการบั้งพี่ช่อนของเรานะคะเขามีขนาดกำหนดไหมคะว่าอ่ะบั้งมาเนี่ยต้องกี่เซนกี่เซน
ถ้าในการแข่งขันเนี่ย
ค่ะ
เขาอาจจะมีกำหนดมาให้ว่า1นิ้ว
ค่ะ
ต่อ1บั้งอะไรอย่างเงี้ยนะที่เขาจะบั้งได้ต้องปลาอย่างน้อย4โลขึ้นไป
นี่ปลาขนาด2โลนะคะก็ถ้าไม่ได้ถึง8ริ้วตอนคิดว่าน่าจะได้สัก5ริ้ว
2 โล ทำให้ดูก็ได้8นิ้ว
ค่ะ
แต่ว่าบั้งมันก็จะเล็กหน่อยริ้วมันจะเล็กลง
อันนี้พี่แหลมกำลังทำอะไรคะ
จัดริ้วคือริ้วที่เขาทำเนี่ยเพราะว่าปลามันใหญ่มากเขาถึงต้องทำให้ริ้วขึ้นมาเพราะว่าจะทำให้มีช่องว่างระหว่างการตากแดด
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้โดนแดดทั่วถึงเห็นไหม
นี่นะคะเดี๋ยวเรามานับกันค่ะว่าปลาช่อนที่แล่ไปนะคะได้8ริ้วหรือเปล่า
1
1 2 3 4 5 6 7 8ปลาช่อน 8ริ้วค่ะ
2 3 4 5 6 7 8 ใช้ได้
พี่แหลมบอกว่านี่บังคับนะคะบังคับให้ได้8ริ้วถ้าไม่ได้บังคับมันนะคะก็จะได้ประมาณ4ริ้วก็เป็นริ้วแบบใหญ่ๆใหญ่ๆเลยค่ะ
ใช่ใช่
พี่แหลมเนี่ยจะเอาปลาสดๆนี่แหละค่ะไปทำเมนูเดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะว่าพี่แหลมเนี่ยจะทำเมนูปลาช่อนอะไรให้กิน
ให้ตามสองนิ้วนะ
หอมมากนี่ก็คือ
หอมมา ก
ปลาช่อนค่ะที่เอามาลวกแล้วก็ทำเป็นข้าวต้ม
ข้าวต้มปลา
ปลาช่อนค่ะเมนูนี้ ใช่ค่ะ เนื้อค่อนข้างหวานทีเดียวค่ะที่สำคัญไม่คาวแล้วก็เนื้อเด้งมากหอมมากเลย
หอมจริงเปล่าวะ
นะคะ นะ
แจ๋ว
อ๋อ ชิมบ้างดิ ขอบคุณพี่แหลมนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้นะคะใบตองก็ต้องขอขอบคุณพี่แหลมมากๆค่ะ ที่เอื้อเฟื้อนะคะ ให้ความรู้ได้เห็นหัวปลาสลิดแล้วนะคะ ได้กินปลาช่อนสดๆ แล้วก็ได้เห็นปลาช่อนแปดริ้วเรียบร้อยค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณจริงๆค่ะพี่แหลมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่เอาล่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ใบตองนะคะ ก็มีเป้าหมายต่อไปที่จะไปแล้วอยากรู้ว่าไปที่ไหนนะคะ บอกก่อนเลยค่ะว่าไม่ธรรมดา สถานที่ต่อไปที่ใบตองจะไปนะคะพลาดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่ามาฉะเชิงเทราแล้วเนี่ยต้องมาค่ะ นั่นก็คือวัดหงทองค่ะ วัดนี้เนี่ยมีความพิเศษมากค่ะ ตรงที่สร้างยื่นออกไปในทะเล น่าสนใจใช่ไหมคะ ใบตองก็มาถึงแล้วค่ะ ที่นี่วัดหงทอง เราเข้าวัดเราก็ต้องทำตัวให้สมกับมาวัดนะคะ สงบเสงี่ยมเรียบร้อย เดี๋ยวใบตองจะพาไปดูวัดนะคะ ตั้งแต่เดินเข้ามานะคะ นี่ก็เป็นสะพานค่ะ ที่ทอดยาวไปจนถึงอุโบสถแล้วนะคะ ฟังเสียงสิคะ เป็นเสียงกระดิ่ง แล้วสายตาเนี่ยนะคะ สามารถมองทอดยาว เห็นไปในทะเลแล้วก็ป่าชายเลน ก็ใบตองก็เดินเข้ามาด้านในวัดหงทองนะคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าแต่เดิมนะคะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ เพราะว่าด้วยความที่อยู่ติดกับทะเลค่ะทำให้น้ำกัดเซาะเข้ามานะคะ ท่านเจ้าอาวาสค่ะก็เลยได้มีการแก้ปัญหาโดยการสร้างเขื่อนขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการสร้างสิ่งปลูกสร้างอย่างที่เราเห็นนะคะ เป็นโบสถ์เป็นสะพานค่ะ ที่ทอดมาตั้งแต่ที่ใบตองเดินเข้ามานะคะ ตลอดแนวป่าชายเลนจนเข้ามาถึงกลางทะเลนี่แหละค่ะ และนี่นะคะก็คือวัดกลางน้ำตอนนี้นะคะ น้ำยังไม่ขึ้นค่ะทำให้ได้เห็นสิ่งมีชีวิตในป่าชายเลนเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาตีนปู เยอะมากเลยค่ะตรงนี้ เดี๋ยวใบตองขอตัวเข้าไปไหว้พระในโบสถ์ก่อนแล้วกันนะคะ ก็ไฮไลท์ของวัดหงทองนะคะ จะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันค่ะ นั่นก็คือพระอุโบสถกลางน้ำค่ะ แล้วก็องค์เจดีย์กลางน้ำค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยใบตองนะคะอยู่ด้านบนขององค์เจดีย์นะคะ มีชื่อว่าองค์คงคาเจดีย์ค่ะ ซึ่งด้านในนะคะก็ได้ประดิษฐานค่ะ พระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ ซึ่งถ้าใครมาที่นี่แล้วเนี่ยก็มาสักการะบูชากันได้ค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเดินทางในวันนี้ นอกจากที่ใบตองนะคะ จะได้ไปสัมผัสกับวิถีชีวิตชาวบ้านแล้วเนี่ยยังได้ตอบคำถามค่ะ ที่ใบตองอยากรู้ และก็มาปิดท้ายด้วยสถานที่สงบสงบสวยๆที่วัดหงทองที่นี่นะคะ นอกจากสุขกายแล้วก็ยังสบายใจอีกด้วย เอาละจุดหมายปลายทางของใบตองนะคะ ในภาคตะวันออกครั้งนี้ไม่บอกแล้วค่ะ เพราะว่ายังอีกยาวไกล แต่อย่าลืมนะคะ หากชีวิตที่การเดินทางระหว่างทางสำคัญพอๆจุดหมาย Go!